เทศบาลตำบลทับมา สอนทำแซนด์วิชและพริกแกงสร้างอาชีพให้ผู้มีรายได้น้อยผู้ด้อยโอกาสให้มีรายได้ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยผู้ด้อยโอกาสและไร้ที่พึ่ง เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 68 ที่ห้องประชุมชั้น 1 อาคารอเนกประสงค์ 5 ชั้นของเทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สิบเอกวัลลภ ปรักแก้ว รองปลัดเทศบาลตำบลทับมาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยผู้ด้อยโอกาส และผู้ไร้ที่พึ่งตำบลทับมา โดยได้มีการเปิดอบรมและปฏิบัติทำแซนด์วิชและพริกแกง โดยมีผู้เข้าอบรมจำนวน 80 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยผู้ด้อยโอกาสผู้ไร้ที่พึ่งในชุมชน และเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้รายได้น้อยให้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพ รวมทั้งเพื่อผู้เข้าอบรมนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ให้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพต่อไป